เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้น เล่าเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นครับ
ความเชื่อหรือปาฏิหาริย์หรือเปล่า
ตำนานเรื่องเล่าอาแปะโรงสี เซียนแปะ หรืออาจารย์แปะโง้กิมโคยเจ้าของผ้ายันฟ้าประทานพรอันลือลั่นล่ะครับท่าน สมัยก่อนโน้นนะครับท่านผู้ฟัง ไม่มีคนจีนชาวจีนคนใดเลยที่จะไม่รู้จักท่าน จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เหอะ คนแก่คนเฒ่าชาวจีนโบราณต่างๆแถวแถวสำเพ็งเยาวราชตรอกโรงหมูโรงเกลือต่างๆเรียกว่าแทบจะทั้งหมดต้องรู้จัก ไม่ว่าร้านค้าร้านขายแทบจะทุกร้านก็ต้องมีผ้ายันฟ้าประทานพรติดอยู่แทบจะทุกทุกห่างทุกทุกร้านกันเลย เรียกว่าใช้หน้าเท้านี่เป็นเขตของท่านเลยว่างั้นเถอะ เดี๋ยวนี้พอผ้ายันของท่านเริ่มดังเริ่มมีราคาขึ้น ก็ถูกงัดถูกแงะถูกจิกไปแทบจะไม่เหลือแล้วล่ะครับท่านผู้ฟัง ชื่อเสียงของอาแปะโรงสีหรือเซียนแปะหรือท่านอาจารย์โง้กิมโคยหรือกิมเคยเนี่ย ดังไกลไปจนถึงต่างประเทศเลยล่ะครับท่านผู้ฟัง สมัยแกยังมีชีวิตอยู่นั้น เคยมีลูกศิษย์ลูกหาชาวต่างประเทศ ได้ขอร้องแกมเชื้อเชิญท่าน ให้ไปช่วยทำพิธีกรรมต่างๆท่านก็ยอมขึ้นเครื่องบินไปทำให้โดยไม่คิดเงินคิดทองหรือค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเลย แต่ท่านมีข้อแม้ว่าจะต้องนำหมากนำพลูไปให้ท่านด้วยเพราะท่านนิยมเคี้ยวหมากเหมือนคนไทยเราทั่วๆไปสมัยก่อนล่ะครับ สถานที่หลักฐานต่างๆของเซียนแปะนี่ยังอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีผู้คนมีลูกศิษย์ลูกหาพากันหลั่งไหลไปขอพรขอโชคจากท่านมากเหมือนเดิมคือที่ศาลเจ้าวัดศาลเจ้าติดกับวัดมะขามจังหวัดปทุมธานีละ ตอนนี้ตะ Kong Bongตื้นจะเล่าเรื่องราวประวัติย่อๆที่ไปที่มาของอาแปะโรงสีให้ท่านได้ฟังกันละครับท่านผู้ฟัง เดิมนั้นนะครับท่านผู้ฟัง อาแปะโรงสีนี่ท่านเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่นู้นชื่อกิมเคยแส่โง่ ท่านเกิดที่ตำบลเพ่งไฮ ได้เดินทางลงเรือเข้ามาประเทศไทยตอนอายุแค่10 ขวบ โดยท่านลงเรือมาพร้อมๆกันดูเหมือน กับท่านเจ้าสัวซีพีนี่แหละครับ
แล้วท่านมาจากเมืองจีนพร้อมกับเจ้าสัวซีพี ที่ตอนนั้น
เจ้าสัวซีพีก็คือ
ขับรถเรือ
มหาเศรษฐีชื่อดังของเราที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ ครั้นพอเดินทางมาถึงเมืองไทย ท่านก็มาทำมาหากินด้วยการเป็นกุลี แบกขนกระสอบข้าวกระสอบแกบไปเรื่อยๆตามประสา ต่อมาเมื่อนายกิมเคยแทรกโคได้รู้จักเริ่มสนิทสนมกับท่านเจ้าสัวซีพี ท่านก็ได้ทำนายทายทักว่าเจ้าสัวซีพีเนี่ย ต่อไปจะได้เป็นมหาเศรษฐีระดับประเทศว่างั้น
ประจิตประหลาดทำไมเขาจะรวยได้ยังไง
เล่นเอาเจ้าสัวซีพีซึ่งขนาดนั้นก็ยังเป็นหนุ่มกุลีแบกหามหัวเราะอยู่ในใจ ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงก็ตอนนั้นท่านก็ยังแบกกระสอบงกงกอยู่เลย ต่อมาครั้นพอรู้จักกันดีขึ้นสนิทสนมกันมากขึ้นก็เลยขอดูฤกษ์ตกฟากดูวันเดือนปีเกิดแล้วก็อื่นๆประกอบ อาแปะโรงสีก็ยังได้บอกด้วยว่า เป็นไปได้แน่ๆเป็นไปได้แน่ๆแต่ต้องเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะถึงจะรุ่งเรืองซึ่งต่อมาก็เป็นจริงทุกประการนะครับท่านผู้ฟัง สมัยก่อนนั้นนะธุรกิจเรื่องโรงสีข้าวเป็นที่นิยมกันมากเรียกว่ายุคชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติว่างั้นเหอะ ประเทศเขาเอาเกษตรกรรมเป็นหลักใหญ่ ส่งออกข้าวนี่เป็นอันดับหนึ่งของโลกว่างั้นเลยครับท่านผู้ฟัง อาแปะโรงสีแกก็เลยเก็บหอมรอมริบจนพอมีเงินมีทองนิดหน่อยก็มีโอกาสไปร่วมหุ้นทำธุรกิจโรงสีข้าวกับเพื่อนๆพอกิจการเริ่มดีขึ้นท่านก็แยกตัวออกมาทำเองที่ปากคลองเชียงรากเยื้องๆกับวัดศาลเจ้าในนามโรงสีไฟทองสิริ แล้วแปะโรงสีท่านก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นคนไทยว่า นายนาทีทองสิริ พร้อมกันนั้นท่านก็โอนสัญชาติเป็นคนไทยเชื้อสายจีน แล้วก็ได้แต่งงานทำพิธีสมรสกับนางนวลศรีเอี่ยมเข่ง มีบุตรด้วยกันถึง10 คนแล้วครับท่านผู้ฟัง ในยุคนั้นบริเวณวัดศาลเจ้านั้นเป็นศาลเจ้าไม้เก่าๆเล็กๆอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา พอมีเวลาว่างบ้างอาแปะแกก็จะเข้าไปปัดกวาด ค่อยๆพัฒนาศาลเจ้าไม้แห่งนั้น ทำมาเรื่อยๆครับจนดีขึ้น แต่ก้องขอย้อนไปยังที่มาของศาลเจ้าหน่อยนะครับท่านผู้ฟัง สมัยนั้นตรงนั้นมันเป็นคุ้งน้ำไหลเชี่ยวมาก น้ำบริเวณตรงนั้นนะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยจระเข้ คอยดักทำร้ายพวกพ่อค้าที่นำเรือสัญจรขึ้นค้าขายในกรุงเทพว่างั้นเถอะ ต่อมาก็ได้มีเจ้าน้อยมหาพรหมท่านล่องเรือมา เจ้าน้อยมหาพรหมนี่ท่านมีเชื้อสายจากเจ้าเมืองเชียงใหม่ ท่านเป็นผู้มีวิชาอาคม ล่องเรือมาเจอเหตุการณ์ท่านก็มาสยบจระเข้ที่คุ้งน้ำแห่งนั้นจนอยู่หมัด จากนั้นท่านก็ได้เกิดการปะทะอาคมกับพระมอญรูปหนึ่งนามว่าอาจารย์รุก โดยท่านเจ้าน้อยมหาพรหมนี่ได้ใช้มีดอาคมถากหน้าแข้งของตัวเองแล้วก็ให้ลูกน้องเอาไปทำฟืนหุงหาอาหารกิน ปรากฏว่ามันกลายเป็นว่าเจ้าน้อยถากเสาวัดของพระมอญ พระมอญท่านก็เลยได้เสกเอาใบมะขามให้เป็นฝูงผึ้งฝูงใหญ่ฝูงแตนฝูงใหญ่ไล่ต่อยลูกน้องของเจ้าน้อยมหาพรหมกันอย่างจลวัต จากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันจนในที่สุดท่านเจ้าน้อยมหาพรหมก็ยอมรับ และก็เคารพพระมอญรูปนั้น จึงตั้งใจจะเข้าไปกราบนมัสการ แต่ครั้นพอเจ้าน้อยก้าวเท้าจะเดินเข้าธรณีประตูของพระอาจารย์รุกพระมอญ ท่านเจ้าน้อยก็ถูกมนต์สะกดให้ยืนนิ่ง จะก้าวต่อไปก้าวเข้าไปก็ไม่ได้ จะถอยหลังออกมาก็ไม่ได้ ต้องยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานพอสมควรนะครับ จนท่านอาจารย์รุกพระมอญเรียกให้เข้าไปท่านเจ้าน้อยถึงสะดุ้งตื่นขึ้นแล้วก็ขยับตัวได้ เดินเข้าไปกราบพระมอญ จากนั้นเจ้าน้อยก็ได้นำเอาไม้ของแพที่ล่องมานะมาสร้างเป็นศาลเจ้าขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกและเป็นที่บูชาอาจารย์รุก แล้วก็เป็นที่สิงสถิตของท่านเองเมื่อหมดอายุขัย เจ้าน้อยมหาพรหมนี่นะครับสันนิษฐานว่า ท่านคือเทพเซียนผู้วิเศษเมื่อหลายร้อยปีก่อน ต่อมาชาวจีนก็เรียกท่านว่าปึงเถ่ากงมา และท่านก็สิงสถิตอยู่ที่ศาลไม้แห่งนั้นมาตลอดเป็นร้อยร้อยปี ครั้นพออาแปะโรงสีมาอยู่ก็เห็นว่าศาลเจ้ารกร้างขาดการบูรณะดูแลรักษา แกก็เดินทางมาทำความสะอาดและก็บูรณะสถานที่ จากนั้นก็ได้ใช้วิชาสินแสของแกออกช่วยเหลือชาวจีนระแวกนั้นเรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็นการดูทำเลที่ตั้งดูฮวงซุยตลอดจนดูดวงการทำมาค้าขายที่ตั้งของบริษัทห้างร้านต่างๆแก่ผู้คนโดยไม่คิดราคาค่างวดไม่คิดเงินทองแต่อย่างใด อยู่ต่อมามีครั้งหนึ่งครับท่านผู้ฟังหลังจากที่ทำการปัดกวาดศาลเจ้า คนแก่คนเฒ่าสมัยนั้นเขาเล่าว่า แปะโรงสีแกหายตัวไปจากหมู่บ้านตรงนั้นเป็นเวลาถึง 2-3 วันด้วยกันไม่มีใครเห็นเลย แล้วอยู่ๆท่านก็กลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมโดยท่านไม่ได้บอกใครว่าหายไปไหน นับตั้งแต่แกหายไปและกลับมาเวลาต่อมานี่แกมีลักษณะเหมือนเจ้าเข้าทรง เหมือนมีองค์อยู่ในตัว แถมมีวิชาอาคมมากขึ้นดูดวงก็แม่นขึ้น จนชาวบ้านบางกลุ่มเรียกท่านว่าเซียนสามตา เพราะท่านมีไฝอยู่ระหว่างคิ้วตรงหน้าผากซึ่งไม่เหมือนพวกเราท่านว่างั้น ต่อจากนั้นเป็นต้นมาก็แปะโรงสีทองสิริก็เริ่มมีผู้คนเข้ามาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหามากขึ้นมากขึ้น จนในที่สุดแปะโรงสีก็ได้ระดมทุนครับ จากลูกศิษย์ลูกหาญาติมิตรพี่น้องทั้งของตัวเองด้วยบูรณะศาลเจ้าไม้เก่าๆเปลี่ยนให้เป็นอาคารปูนทันสมัยครับ เป็นตึกทรงแปดเหลี่ยมสวยงามโดยใช้งบประมาณทั้งสิ้นถึง 700,000 กว่าบาทในสมัยนั้นนะครับท่านผู้ฟัง มันเป็นเงินร่วมเป็นล้านล้านเหมือนกันนะถ้าสมัยนี้ เมื่อสร้างอาคารแปดเหลี่ยมเสร็จสมบูรณ์ในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2519 อาแปะโรงสีหรืออาจารย์โง้กิมโคยก็ได้จัดงานฉลองอาคารพร้อมกับเป็นคนกำหนดวันจัดงานงิ้วประจำปีของศาลเจ้าในทุกๆปีคือวันขึ้น5 ค่ำเดือน 1ถึงวันขึ้น8 ค่ำเดือน 1ซึ่งเรียกเป็นภาษาจีนว่า เจียงหวยชิวโง่ถึงเจียงหวยชิวโปยตั้งแต่นั้นมา โดยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับในวันจัดงานของศาลเจ้าปรากฏว่า มีลมฟ้าพายุมืดครึ้ม ทุกคนต่างก็คิดว่าฝนจะต้องตกฝนจะต้องเทลงมาอย่างหนักแน่นอนแล้วก็ต้องเป็นอุปสรรคในการจัดงาน ท่านอาจารย์โง้กิมโคยเห็นดังนั้นท่านก็ออกไปยืนอยู่กลางแจ้งแล้วก็จุดธูปขึ้นพร้อมกับบอมีกำ ใช้มือโบกปัดเป่าขึ้นไปบนท้องฟ้า ไม่นานนัก ท้องฟ้าที่กำลังปั่นป่วนเหมือนฝนจะตก ก็หยุดครับแล้วก็สว่างจ้าแจ้งสว่างขึ้น ไม่มีฝนตกลงมาเลยแม้แต่เม็ดเดียว เป็นยังไงครับท่านผู้ฟัง มหัศจรรย์ไหมล่ะครับ นอกจากนี้อาแปะโรงสีหรืออาจารย์โง้กิมโคยนี่ท่านยังมีพยันฟ้าประทานพรอันลือชื่อให้ลูกศิษย์ลูกหา ซึ่งเราลูกศิษย์ลูกหาระดมทุนลงทุนทำให้อาจารย์แปะโรงสีไว้ ให้ท่านแจกกับลูกศิษย์ลูกหาในวันฉลองศาลเจ้าเอ่ยวันคล้ายวันเกิดของแกเอ่ย ซึ่งผ้ายันเหล่านั้น จะมีอยู่รวม10 กา งงแล้วสิครับท่านผู้ฟังกาอะไร10 กาคำว่ากานี่ก็คือสมัยก่อนท่านผู้ฟัง เขาจะใช้แม่พิมพ์เนี่ยเป็นไม้ เป็นตะกั่วบ้างเป็นไม้บ้างเขาทำเป็นแบบทำเป็นแม่พิมพ์ว่างั้นเถอะ พอเสร็จแล้วเขาจึงเอาแบบนั้นๆไปปั๊มลงที่ผ้า เรียกว่าตราประทับก็ได้ แต่ชาวบ้านสมัยนั้นเขาเรียกว่ากา หนึ่งกาสองกาก็ว่าไปคือปั๊มตึ้งกันหนึ่งกา และแต่ละยันก็จะมีอำนาจบารมีแตกต่างกันไปนะครับกับผู้ที่จะนำไปใช้ เขาลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากครับท่านผู้ฟังศักดิ์สิทธิ์จริงๆ โดยเฉพาะพยันกันไฟของท่านนี่ชะงัดนะใครมีไว้ไม่ต้องกลัวเรื่องฟืนไฟ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่อาจารย์โง้กิมโคยหรืออาแปะโรงสีนี่ไปทำการดูโง่เฮงที่ตั้งสำนักงานแถวแถวถนนสุขุมวิท ท่านอาแปะโรงสีชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าแถวแถวถนนสุขุมวิท แล้วท่านก็บอกกับลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามท่านไปว่า
อีกหมายนาง บนท้องฟ้าแถวๆเนี่ย จะมีงูใหญ่ขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยมาอยู่บนนั่งอ่ะ
พอทำพิธีเสร็จท่านก็เดินออกมา พวกลื้อจำไว้นะ ต่อไปข้างบนนั้นจะมีงูใหญ่วิ่ง
ข้างบนไหนฮะ
ก็คือบนอากาศนะครับ
บนอากาศเนี่ยนะฮะ
จะมีงูใหญ่วิ่ง
จะมีงูใหญ่ถนนอะไร
สุขุมวิทครับ
ถนนสุขุมวิทแล้วปัจจุบันนี่ไงก็คือรถไฟฟ้าไง
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าวิ่ง พูดไปเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยเซียนแปะเนี่ยจากไปแล้ว
แล้วปัจจุบันนี้เป็นไงครับ
แต่แน่นอนว่าหลาย
มันก็เป็นเหมือนที่แกพูดไว้ครับ งูใหญ่นั่นก็คือรถไฟลอยฟ้าปัจจุบันนี่เองครับท่านผู้ฟัง เดี๋ยวนี้รถไฟลอยฟ้ามันขึ้นเกือบจะทุกถนนแล้วไม่รู้จะสายสีฟ้าสีม่วงสีเขียวสีเหลืองว่ากันไปแล้วครับท่านผู้ฟัง นี่ท่านทำนายไว้ตั้งแต่ปี 2000 เศษๆนะครับ ต่อมา อาแปะโรงสีหรืออาจารย์โง้กิมโคยก็มีผู้คนเคารพนับถือมากขึ้นมากขึ้นไม่เว้นแม้แต่ชาวต่างประเทศก็เคยขอร้องให้ท่านไปช่วยทำพิธี อาแปะก็ยอมขึ้นเครื่องบินไปแต่ต้องนำหมากพลูไปให้แกด้วย แกชอบเป็นคนติดเคี้ยวหมาก เมื่อลูกศิษย์ลูกหามากขึ้นมากขึ้นลูกศิษย์แต่ละคนก็ร่ำรวยเป็นปึกเป็นแผ่นขึ้นเป็นมหาเศรษฐีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นท่านเจ้าสัวซีพี ต่างคนก็ต่างขออนุญาตแกทำเหรียญที่ระลึกไว้ ให้แกแจกจ่าย ให้ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปบูชา อย่างเหรียญรุ่นแรกของอาแปะโรงสีโง้กิมโคยนี่สร้างขึ้นโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ของท่านเจ้าสัวซีพีในช่วงปีพุทธศักราช 2521 โน่น แล้วก็ยังมีรูปหล่อรูปเหมือนภาพถ่ายยันต่างๆมากมายเกิดขึ้น อาแปะโรงสีหรืออาจารย์โง้กิมโคยท่านมีอายุ 85 ปีครับ ท่านก็มาเสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลพญาไทในเช้าวันที่ 16 มกราคม 2526 หลังจากเสร็จงานพิธีงานศพของท่าน เหล่าลูกศิษย์ลูกหาและก็ญาติมิตรตลอดจนครอบครัวก็ได้ทำการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์เป็นอนุสรณ์ให้ไว้ที่หลังศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้า โดยให้ชื่อว่าศาลานาทีทองสิริ พร้อมกับได้สร้างรูปปั้นของอาจารย์โง้กิมโคยขนาดเท่าตัวจริงไว้ให้เหล่าลูกศิษย์ลูกหาได้เคารพนมัสการท่านเพื่อให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ครับท่านผู้ฟังใครอยากไปเคารพไปเสาะหาพยันฟ้าประทานพรของอาแปะโง้กิมโคยหรือท่านอาจารย์แปะโรงสีที่วัดศาลเจ้าก็ไปกันได้นะครับ วัดศาลเจ้านี่อยู่ติดกันกับวัดมะขามตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีครับ ส่วนเรื่องเหรียญรุ่นแรกภาพถ่ายรูปหล่อรูปเหมือน อย่าได้ไปหาเลยครับเพราะอาจจะไปเจอเอาของเลียนแบบเพราะของแท้นะราคาพุ่งขึ้นเป็นแสนแสนเป็นหมื่นหมื่นกันแล้วล่ะขอรับท่านผู้ฟัง แต่ถึงจะเป็นของเทียมเลียนแบบถ้าจิตใจเราดีแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างละครับที่นั่น ครับท่านผู้ฟัง นี่คือเกล็ดเรื่องราวบางส่วนบางตอนของท่านอาจารย์โง้กิมโคย เซียนแปะโรงสี แห่งจังหวัดปทุมธานี เซียนคราวาสที่พังงาดขึ้นจนชาวบ้านนับถือเรียกท่านว่าเซียนและเป็นเจ้าของผ้ายันฟ้าประทานพรที่ลือลั่น ท้ายนี้ ตะ Kong Bong ตื้นขอขอบพระคุณแหล่งข่าวทุกท่านทุกที่มาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงละครับท่านผู้ฟัง ยังมีเรื่องเล่าที่น่าศึกษาอีกเยอะ ยังไงยังไงก็ช่วยเอานิ้วมือถือๆขี้เล็บดำๆของท่านกระแทกกระแทกปุ่มกดติดตามให้ด้วยละกันเห็นเปล่าเนี่ยผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยพอให้ผมได้มีกำลังช่วย